YimYam TV
อ๋อหนักมากเลย หนักมากเลย
แม่ปุ๋ยค่ะให้ยิ้มแย้มช่วยถือของไหมคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ การถือของคนเดียวหนักๆอ่ะ มันไม่ดีต่อสุขภาพเลยเนาะ
ยิ้มแย้มจะช่วยนะคะ
โอ้ขอบคุณนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มช่วยแม่ปุ๋ยได้เยอะเลยน้องๆคะ การที่เราอ่ะได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเนาะ เหมือนกับการ์ตูนในวันนี้เลยนะ เป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปชมการ์ตูนกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ฮ่า อากาศสดชื่นเหมือนเดิมเลย หนูยิ้มหนูแย้มอยู่ไหนกันนะ อะนั่น วันนี้เด็กๆออกมาเดินเล่นนี่เอง สวัสดีจ้า หนูยิ้มหนูแย้ม อ๋อ เจ็บไหมน่าเด็กๆ เกิดอะไรขึ้นหรอ นั่น คุณยายข้างบ้านนี่นา ท่าทางเหมือนจะเพิ่งกลับมาจากซื้อของนะ ในมือมีถุงใส่ของเยอะแยะเต็มไปหมด ดูท่าทางจะหนักมากๆเลยนะเนี่ย ไปกันเด็กๆ ไปช่วยคุณยายกัน คุณยายคะคุณยาย หนูยิ้มหนูแย้มมาช่วยแล้ว ปะถือของไปที่บ้านของคุณยายกัน เรียบร้อยแล้ว เก่งมากเด็กๆ
โอ้
เสร็จแล้วเราก็ไปกันเถอะนะ ปะปะบ๊ายบายนะคะคุณยาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ happy จังเลยเนาะ หนูยิ้มหนูแย้ม โอ้โห คุณน้าคนนั้นกำลังยกของเยอะแยะเลย ท่าทางลำบากจัง แล้วนั่นผู้ชายคนนั้นดูแปลกๆนะ เฮ้ย มาปัดข้าวของของคุณน้าได้ยังไงกัน ทำแบบนี้แย่มากๆ ไม่ช่วยแล้วยังสร้างความเดือดร้อนอีก ไม่น่าปลื้มเลย โอ้ nice catch รับได้ดีมากหนูแย้ม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไปช่วยคุณน้าขนของกันเถอะเด็กๆ คุณน้าคะคุณน้า หนูยิ้มหนูแย้มมาช่วยแล้ว อ้าวฮึบไปกันเลย ว้าวที่แท้คุณน้าก็เปิดร้านขายน้ำส้มนี่เองมิน่าล่ะถึงต้องขนของเยอะแบบนี้ โอ้โหคุณน้าเลี้ยงน้ำส้มหนูยิ้มหนูแย้มกันคนละแก้วด้วย ทำดีแล้วต้องชื่นชมเป็นเด็กน่ารักที่สุดเลย และวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มทำได้ดีมากๆเรามาฉลองกันเถอะเอ้าหนูยิ้มหนูแย้มชน อืมอร่อยสดชื่น เพื่อนๆรู้กันใช่ไหมเอ่ยว่าการที่เราให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่นเป็นสิ่งที่ดีและน่ารักมากๆเลยล่ะนะยิ่งให้ความช่วยเหลือกับคนที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากการที่พวกเราทำตัวให้เป็นประโยชน์ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมและทำให้เป็นที่รักของทุกๆคนได้อีกด้วยเพราะฉะนั้นหากเพื่อนๆได้เจอคนที่กำลังลำบากก็อย่าลืมยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือตามกำลังของตัวเองกันด้วยนะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ การที่เราช่วยถือของเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าเราจะเป็นคนที่ถูกช่วยหรือเราเป็นคนไปช่วย ก็ล้วนแต่มีความสุขเหมือนกัน งั้นสำหรับคลิปนี้นะอ่าน้องๆ อย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ถือของเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มด้วยนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มค่ะ แม่ปุ๋ยกลับมาแล้วค่ะ แล้วก็ซื้อของมาเต็มไปหมดเลยค่ะ ทำไมหนูยิ้มหนูแย้มถึงทำหน้าโกรธแบบนี้ล่ะคะ
แม่ปุ๋ยใช้ถุงพลาสติกไม่ดีเลยค่ะ ถุงพลาสติกทำให้โลกร้อนนะคะ
จริงเหรอคะ ถ้าไม่ให้แม่ปุ๋ยใช้ถุงพลาสติก จะให้แม่ปุ๋ยใช้อะไรอะคะ
นี่ไงคะถุงผ้า ถ้าเราใช้ถุงผ้าจะช่วยลดปริมาณถุงพลาสติกได้นะคะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง การใช้ถุงผ้ามันเจ๋งจริงๆแบบนี้นี่เอง เอ๊ะน้องๆคะ การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก มันใช้ได้จริงๆหรือเปล่า เราไปดูการ์ตูนกันดีกว่าไหมคะ ไปกันเลยค่ะ
ดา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 อากาศสดใสจังเลย ฮัลโหล สวัสดีจ้า หนูยิ้มหนูแย้ม เอโอ อู้หน้าตาเบิกบานกันเชียว มีอะไรดีๆหรอ ว้าว กระเป๋าผ้าใบใหม่ สีสันสดใสน่ารักมากเลย วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะออกไปจ่ายตลาดให้แม่ปุ๋ย รับรายการที่ต้องซื้อกับเงินเรียบร้อยแล้ว ก็ออกไปจ่ายตลาดกันเลย
Let's go!
ได้ออกมาเดินข้างนอก สูดอากาศสดชื่นบ้างก็ดีเนาะ โอ๊ะมีอะไรหรอหนูยิ้ม นั่นมีของหล่นอยู่บนพื้น เป็นทางยาวเลย ของพวกนี้มาจากไหนกันนะ นั่นไง มาจากถุงพลาสติกของเพื่อน ดูเหมือนว่าเพื่อนจะไม่รู้ตัวนะ เรารีบไปช่วยเพื่อนกันเถอะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนจ้า เธอทำของหล่นตามทางเต็มเลย หนูยิ้มหนูแย้มเลยช่วยเก็บมาให้ อืม อ๋อ นี่ไงล่ะ ถุงพลาสติกขาดเป็นรู ของก็เลยหล่นตกลงมา ว้า แต่ถุงขาดแบบนี้ก็ใช้ใส่ของไม่ได้แล้วนะสิ โอ๊ะเหมือนหนูยิ้มจะคิดอะไรออกนะ หนูยิ้มบอกว่าถุงผ้าแข็งแรงไม่ขาดง่าย ก็เลยจะให้เพื่อนยืมถุงผ้าของหนูยิ้มไปใช้ก่อน แล้วเพื่อนค่อยเอามาคืนวันหลัง โอ้เป็นความคิดที่ดีเลย มีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนเป็นสิ่งที่ดีนะ หนูยิ้มหนูแย้มต้องไปซื้อของต่อแล้ว งั้นไว้เจอกันใหม่นะ หนูยิ้มหนูแย้มเดินทางไปร้านขายของกันต่อ อะอะไรเนี่ย ถุงพลาสติกลอยมาจากไหนละเนี่ย นั่นคุณลุงคนนั้นหยิบแก้วน้ำออกจากถุงแล้วก็โยนถุงทิ้งเฉยเลย ไม่นะ โยนทิ้งมาอีกถุงแล้ว ถุงกำลังลอยมาแล้ว เก่งมากเลยหนูยิ้ม ดีนะที่รับไว้ทันฮึ่มทำนิสัยแบบนี้ไม่ดีเลย เราไปเตือนคุณลุงคนนั้นกันเถอะ คุณลุงคะ นี่น่ะ ที่คุณลุงโยนถุงพลาสติกทิ้งไม่เป็นที่แบบเมื่อตะกี้ เป็นการกระทำที่ไม่ดีเลยนะคะ เห็นไหมคะว่ามีกองขยะพลาสติกอยู่เต็มไปหมดเลย ถุงพลาสติกอาจจะปลิวไปกองรวมกันที่ท่อระบายน้ำ ทำให้ท่ออุดตัน แล้วพอฝนตกน้ำไม่มีที่ระบายออก ก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมได้เลยนะคะ มันจะทำให้ทั้งคุณลุงและคนอื่นๆเดือดร้อนได้เลยนะคะ
I'm sorry.
คุณลุงเข้าใจและบอกขอโทษที่โยนถุงพลาสติกทิ้งไม่เป็นที่ ต่อไปจะไม่ทำอีกแล้ว อืม ใช่แล้วค่ะ นอกจากจะต้องทิ้งให้เป็นที่แล้ว ถุงพลาสติกยังสามารถนำกลับมารีไซเคิลใหม่ได้ หรือถ้าถุงยังสะอาดก็สามารถ reuse ใช้ซ้ำได้อีกหลายๆ ครั้งเลยนะ เป็นการช่วยโลกและสิ่งแวดล้อมของเราด้วยหนูยิ้มหนูแย้มและคุณลุง ช่วยกันนำกล่องรีไซเคิลมาตั้งเอาไว้ เพื่อที่คนจะได้ทิ้งถุงพลาสติกหรือขยะพลาสติกต่างๆกันได้ถูกที่ เอาละหนูยิ้มหนูแย้มต้องไปซื้อของก่อน ไว้เจอกันใหม่นะคะคุณลุง ถึงร้านค้าแล้วมาซื้อของให้เสร็จกันเถอะ โอ้ไม่รับถุงพลาสติกนะคะคุณยาย หนูยิ้มหนูแย้มเตรียมถุงผ้ามาเองแล้วค่ะ
โอ้
ถุงผ้าใบใหญ่จุของได้เยอะ แถมยังช่วยลดการใช้ถุงพลาสติกอีกด้วยนะ เก่งมากๆเลยทั้งสองคน ใช่แล้วล่ะจ้า ถ้าหากเราใช้ถุงพลาสติก เราก็ควรที่จะแยกทิ้งให้ถูกที่ หรือ reuse ใช้ซ้ำบ่อยๆนะ เพราะขยะพลาสติกใช้เวลาในการย่อยสลายนานเป็นร้อยๆปีเลย ถ้าเราทิ้งไม่เป็นที่ถุงพลาสติกก็จะปลิวไปตามถนนไปอุดตันท่อระบายน้ำจนทำให้น้ำท่วมได้เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วทางที่ดีเราหันมาใช้ถุงผ้ากันเถอะ ถุงผ้าทั้งแข็งแรงและใช้ซ้ำได้บ่อยๆด้วย แถมยังมีลวดลายสวยๆให้เลือกใช้เยอะแยะมากมายเลยนะ จะช่วยลดขยะพลาสติกไปได้เยอะมากๆเลย ช่วยทำให้โลกเราน่าอยู่มากขึ้นด้วยนะ เพื่อนๆก็อย่าลืมเชิญชวนคนอื่นๆ ให้ช่วยกันทิ้งถุงพลาสติกให้ถูกที่นำกลับมาใช้ซ้ำเยอะๆ หรือหันมาใช้ถุงผ้ากันนะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ถุงผ้ามีประโยชน์มากเลย นอกจากจะช่วยลดปริมาณถุงพลาสติกได้แล้ว ก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้แม่ปุ๋ยติดใจมากเลย <laughs> โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊าย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย